พลังเขี้ยวแดกคิวล่า โอ้โหเฮ้ย อัพเกราะผีดูดเลือด โอ้โห เฮ้ย เจ้าแดกคิวล่า พลังเขี้ยวสุดโหด เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Car Eats Car 3 รถเขมือบรถกันในตอนที่ 20 กันแล้วนะครับผมแม่ห่างหายกันไปสักพักกันเลยทีเดียวนะสำหรับใน part ที่แล้วเราก็ได้ลองเล่นเป็นเจ้ารถไข่เอเลี่ยนสุดน่ากลัวตัวนี้ ซึ่งประสิทธิภาพก็ถือว่าใช้ได้พอสมควรเลยนะสำหรับในวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำการใช้เจ้ารถแดกคิวล่าผีดูดเลือดที่แม่น่าจะมีหน้าตาที่เท่สุดๆเลยนะ ครั้งนี้จะเป็นการเข้าไปดูดเลือดรถคันอื่น รับรองว่ามันแน่นอน นี่ก็คือเจ้ารถเอเลี่ยนในคราวที่แล้ว มารถเจ้าผีดูดเลือด อยู่ไหนเอ่ย นี่ไง แดกคิวล่า คาคิวล่า ราคา 175 แม่เป็นร่างที่ ค่อนข้างน่าสะพรึงกลัวเลยนะ ตาสีแดง ขอดูเทอร์โบหน่อยสิ เฮ้ย เทอร์โบฟักทองครับผม <laughs> แล้วก็พลังเขี้ยว โอ้โหเขี้ยวแดกคิวล่า แม่ทั้งบนทั้งล่าง ดูดเลือดแบบสุดโหด น่าจะเน้นไปที่พลัง attack หรือเปล่านะ เจ้าตัวนี้ เดี๋ยวเราก็ไปลองดูดเลือดรถคันอื่นกันเลยเถอะ ไหวหรือเปล่าเอ่ย ด่านที่ 72 หมุน spin ปั๊บปั๊บดูสิ ระเบิด 3 ลูก มาเลยจ้า ครั้งนี้ก็ลุยแดกคิวล่า เจออุปสรรค นี่บินนะผม แม่เจ้ารถค้างคาว งับงับโอ้โหอย่างแรง ว้าวอุ้ยเฮ้ย โอ้โหตีลังกากลับ ใจเย็นเพื่อน มาขึ้นด้านบน นั่นแหละสามารถไปได้ ล้อหลังนี่ดูเหมือนจะใหญ่กว่าล้อหน้ากันด้วยนะเฮ้ยชึบ รู้สึกว่าตอนนี้ speed ยังไม่เยอะเฮ้ยเรียบร้อยครับผม อู้แล้วก็เจอเจ้าตัวนี้ แทบไม่ได้ทำการกัดศัตรูกันเลย อุ้ยเฮ้ยอ้าว ฟื้นคืนชีพกลับมาจากความตายกันอีกครั้งหนึ่ง งับงับ ดูดเลือด โอ้โหเจ้ารถพวกนี้ เอาระเบิดไปกิน บินหน่อยเพื่อน โอ้ย ชนแบบว่ากระเด็น ตอนนี้ก็อุ้ยต้องรีบเก็บเกตอุ้ย เจอกองไฟครับผม เสกให้เป็นตัวเล็ก เฮ้ยอย่ามาขวาง ตอนนี้ก็มีระเบิดกันถึง 7 ลูกกันเลยทีเดียวนะเฝ้าบินนิดหน่อย เจ้าตัวนี้ถ้าอัปเกรดพลังเทอร์โบนี่น่าจะบินได้อย่างยอดเยี่ยมเฮ้ยเอ้ย อุ้ยมาอุดรูเกือบตายเลยนะ ตอนนี้ก็เดินทางมาครึ่งทางกันละเพื่อน งับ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 พลังเขี้ยวนี่ยังไม่แข็งแกร่งอะไรมาก โอ้โหสภาพยับเยิน แม่เก็บแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิต ตอนนี้ก็บินข้ามหัวมัน อุ้ย ไอ้รถน้ำแข็ง ว้าวนี่โดนไประเบิดมีตั้ง6ลูก โคตรชิววะผม แม่แล้วก็ ไล่ตามกันไม่หยุดไม่หยุดไม่หย่อน งับงับระเบิดไปครับผม ตอนนี้เราก็2 ดาวกันแล้วนะงับงับ ศัตรูชอบมาดักหน้าครับผมเอ้ยเรียบร้อย3 ดาว บินเข้าเส้นชัยเจ้าแดกคิวล่าโอ้โหเกตหมดโอ้ยโดนปั่นล้อนี่แบบว่ากระจุยเย่เรียบร้อยเราต้องเก็บเงินให้เยอะ ได้ตั้ง 4,200 ใช้ได้เลยนะเนี่ยกลับมาอัปเกรดเจ้าแดกคิวล่ากันนิดหนึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องเริ่มจาก พลังเกราะกันก่อนอัพเกราะให้ลดแดกคิวล่าโอ้ยปีกใหญ่เฮ้ยมีหนามหูใหญ่ขึ้นฉันสามารถได้ยินเสียงเหยื่อจากระยะที่ไกลขึ้นเริ่มจะเป็นท่านเขาแดกคิวล่าต่อไปก็พลังเทอร์โบฟักทองอัปเกรดครับผมนี่เทอร์โบหัวกะโหลกปีศาจเป็นกะโหลกแดกคิวล่าบรรพบุรุษมีเขี้ยวสีทองซะด้วยต่อไปก็อัพล้อผมแม่คล้ายๆไม้กางเขนเลยนะเพิ่ม speed ติดท่ออุ้ยด้านหลังกับด้านข้างก็ดูเท่ขึ้นนิดหนึ่งเท่านั้นยังไม่พอนี่พลังเขี้ยวแดกคิวล่า โอ้โหเฮ้ย คราวนี้ไม่ได้ดูดแค่เลือดแทบจะกินเนื้อกันเลยทีเดียวหน้าตานี่โคตรจะดุร้ายกันเลยนะแม่สัตว์อสูรรถคันอื่นยังไงก็ต้องเกรงกลัวดูสิเพื่อนตอนนี้นี่ เขี้ยวเต็มปากกันเลยทีเดียวนะได้เวลาช่วยเหลือเจ้าเพื่อนตัวนี้อุ้ยเจอกับเจ้าบอสรถตะกุยหิมะมีปืนใหญ่ซะด้วยหมุนสปินปั๊บปั๊บโอ้โห เทอร์โบกับพลังโล่มาเจ้าแดกคิวล่าจะกัดขย่ำทุกตัวให้ตายเฮ้ยงับโอ้โหเสยลอยครับผมงับงับโอ้ยจงมาเป็นพวกข้าซะเถอะเอ้ย แม่เจ้าบอสนี่โดนแบบใบพัดปั่นกระเด็นเดี๋ยวเราก็ต้องกำจัดเจ้าบอสตัวนี้ก่อน เอ้ยรอมันมาก่อนเพื่อนนั่นแหละอุ้ย มันกำลังตามหลังเอหายไปไหนเอ่ยแม่สงสัยต้องไปดักรอด้านหน้าครับผมอุ้ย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  กับดักเพียบเฮ้ยโผล่มาแล้วอุ้ยเอาระเบิดไปเป็นชุดแม่เจ้าบอสนี่ไม่มีการตกเหวตายใช่ไหมอย่าจัดไปชุดใหญ่โอ้โหเลือดยังลดไม่ถึงครึ่ง เฮ้ยตอนนี้กลับไปกัดหน่อยงับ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 โอ้โหกัดเจ้าบอสเจ้าแดกคิวล่าพลังเขี้ยวสุดโหดนี่ไปอยู่ด้านหลัง เอาระเบิดไปอีก2 ลูกโอ้ยโอ้ยโอ้โหมันปั่นเรา เฮ้ยจะตายครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยแดกคิวล่านี่สภาพโคตรยับ เดี๋ยวเราก็ต้องหาเลือดเพิ่มเติมก่อนอุ้ยโอ้โหศัตรูมาไม่หยุดนั่นแหละเพิ่มเลือดสภาพสมบูรณ์เอ้ยมาดักที่ตรงนี้ เจ้าบอสหายไปไหนเอ่ยมีระเบิดตั้ง5 ลูกนายไม่รอดชีวิตอย่างแน่นอน แน่จริงก็โผล่มาสิไม่เจ้าแดกคิวล่าพลังเยอะอย่าเรียบร้อยระเบิดสังหารบอสครับผมไปพุ่ง ว้าว เฮ้ยเฮ้ยไอ้ฟื้นคืนชีพลูกกงอยู่ด้านหน้าแล้วเชียว เฮ้ยอย่าพลาดท่าตายอีกนะเพื่อน ฟลืด ต้องรีบไปให้ถึงเป้าหมาย เฮ้ยนั่นแหละช่วยเหลือเจ้าเพื่อนโอ้โหนี่มันรถอะไรเนี่ยชนะเจ้าไอ้เบิร์กแม่ตายซะเถอะปลดล็อก เจ้าเพื่อนตัวนี้นี่ก็คือเจ้ารถไอเบรเกอร์โอ้โห รถทำลายน้ำแข็งที่มีพลังเลื่อยบดปั่นน้ำแข็งให้กลายเป็นน้ำแข็งใสได้อย่างง่ายดายเดี๋ยวเราก็กลับมาเป็นตัวเดิมก่อนนะเจ้านี่ใช้เงินปลดล็อกตั้ง 25,000 กลับมาเป็นเจ้าแดคิวล่าเดี๋ยวเราก็อัปเกรดพลังโล่แดคิวล่าต่อครับผมอัพเกราะผีดูดเลือดโอ้โห สุดยอดปีกใหญ่เพิ่มหนามตรงปีกมีเขาบนหัวที่ใหญ่ขึ้นแม่สุดเฟี้ยวไปเลยนะต่อไปก็พลังเทอร์โบครับผมอัพไป เทอร์โบลงศพอุ้ย ที่นอนของข้าเอามาทำเทอร์โบเลยนะเท่านั้นยังไม่พอมาได้เวลาการอัพ speed ครับผมนี่อุ้ยเพิ่มล้อใหญ่แล้วก็ท่อนี่ดูเท่ขึ้นต่อไปพลังเขี้ยวแดคิวล่า ขั้นแรกนี่ก็โหดสุดๆไปแล้วนะอัปเกรดเขี้ยวแดคิวล่า ยาหุยเฮ้ยมีเข็มด้วยแม่ฉีดน้ำยาอะไรก็ไม่รู้ เพิ่มความน่ากลัวสยดสยองเข้าไปอีกเหลือเงินประมาณ 62,000 จะพอไหมนะในตอนนี้รู้สึกว่าเราก็ เคลียร์หมดทุกด่านแล้วนี่อุ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยได้เวลาไปช่วยเพื่อนนะผม อยู่นี่ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะมีเกม Car Eats Car แบบว่าแบบ 3D 3 มิติแต่พี่โหลดมาแล้วก็ยังเข้าเกมไม่ได้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรไม่งั้นนี่เราก็จะได้เห็นเจ้ารถเขมือบรถกันแบบ3มิติน่าดูสุดๆไปเลยนะหมุน spin ไปก่อนตอนนี้ ได้เป็นระเบิดโล่โอ้ยได้เพชรช่วยด้วยเพื่อนโอ้ยรถอะไรวะเนี่ยหลายลูกตามาแล้วจ้าเจ้าแดคิวล่า พุ่งทะยานครับผมโอ้เทอร์โบลงศพมางับงับ สองเขี้ยวอุ้ยโดนเสียบด้วยเข็มฉีดยา เหลืออีก90กว่าเมตรมา speed นี่ไม่ธรรมดาครับผมโอ้ยโอ้ยคว่ำคว่ำใจเย็นนี่โอ้ยอุปสรรคเยอะมาขัดขวางอยู่นั่นแหละ เก็บระเบิดเทอร์โบมาด้วยบินนั่นแหละข้ามมาแล้วจึกจึกจึก ไล่ตูดนะผมนั่นแหละเพื่อนช่วยเหลือเจ้านี่สำเร็จ เหมือนจะเป็นรถไฟออนอมนอมชื่ออะไรวะเนี่ย <laughs> ดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะทำการช่วยเหลือเจ้าเพื่อนครบทุกตัวกันแล้วนะโอ้รถไฟครับผม แม่เป็นรถที่หน้าตาแปลกประหลาดกันนิดหนึ่ง รถไฟหลายลูกตาด้วยนะอุ้ยชนได้เวลาที่เราจะต้องลงชั้นใต้ดินกันแล้วนะเดินทางมาถึงด่านที่32หมุนสปินปั๊บปั๊บ ได้โล่โอ้ยได้เพชรระเบิดแม่สถานที่นี้เหมาะกับปีศาจอย่างฉันเหลือเกิน หุบเหวนรก ขับไปก่อนโอ้ย เจอกับดักแม่ดักทางอุ้ย เอาละนะตอนนี้หมุนสปินไม่ใช่ <laughs> หมุนกงล้อผมมาเอ้ยกระโดดกระเด้ง ฮึบบินหน่อยแม่เจ้าแวมไพร์สุดโหด ก้อนหินนี่หยุดฉันไม่ได้หรอกเฮ้ย ตอนนี้ก็ไปครับผมอุ้ย งับงับ แม่เขี้ยวเล็กแต่เขี้ยวโคตรแข็งแกร่ง สู้ไม่ได้อยู่แล้วเพื่อนบิน ว้าว เดี๋ยวเราค่อยมาปลดล็อกแม่ระเบิดลูกสุดท้ายมาใช้งานกันนะเอ้ยเอ้ย แม่กลายเป็นตัวเล็กจิ๋ว อุ้ยน่ารักเหลือเกิน สำหรับระเบิดลูกนี้เฮ้ยไปสิ เทอร์โบบินขึ้น ว้าว มีปีกก็ต้องบินให้คุ้ม นั่นแหละเพื่อนใจเย็นเอ้ยเอ้ยตัวอะไรไล่ตามมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยทาง เหยียบก้อนหินโอ้โหยตัวใหญ่ครับผมมา แม่จะมาขวางอย่างนั้นเหรอโอ้โหภาพนี่เกิดอาการบั๊กเอ้ยเข้าเส้นชัยเลยเพื่อนไป วู้ อู้ได้เพชรมาด้วยแม่ลืมไปเลยนะเล่นโหมดนี้ได้มาทั้งหมด ประมาณนี้ครับผม 2,800 กลับไปอัปเกรดหน่อยสิอัพพลังเกราะขั้นสุดท้ายครับผมหุย โอ้โห เสริมเกราะเสริมความแกร่งให้แดคิวล่าต่อไปก็พลังเทอร์โบขั้นสุดท้ายครับผมนี่เทอร์โบค้างคาว5ตัวเฮ้ยโคตรเท่ครับผมแม่น่าจะแรงสุดๆต่อไปก็พลัง speed นะครับผมอัพ speed ขั้นสุดท้ายเอ้ยท่อโคตรแรงอุ้ยล้อเป็นหนามด้วยแม่ชอบการทำสีที่ท่อเหลือเกินเหมือนเป็นเลือดกระเด็นมาติดต่อไปก็นี่เลยเพื่อนอัพพลัง damage เอ้ยเงินไม่พอเก็บแป๊บหนึ่งเอาละตอนนี้ก็เก็บเงินได้ 20,000 กันแล้วนะอัพพลังเขี้ยวแดคิวล่าขั้นสุดท้าย ลิ่มตอกอกอุ้ยกัดแล้วก็เสียบอีก <laughs> อุ้ยจะโหดไปไหนวะเนี่ย ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวนะสำหรับเจ้าตัวนี้ขอเทียบพลังกันหน่อยสิระหว่างเจ้านี่เอ็กกี้กับเจ้าแดคิวล่ามาวัดพลัง กัดกันหน่อยเฮ้ยแดคิวล่าโหดกว่าครับผมขนาดกระทัดรัดและความแข็งแกร่งก็ยังสุดยอดเอาละด่านที่33ครับผมนรกขอต้อนรับออกลุยบรืนอุ้ยเทอร์โบลอยครับผม นี่พลังเทอร์โบ เอ้ยใจเย็น <laughs> แม่ถูกขังเทอร์โบค้างคาว5ตัว แม่ฟรืบตีลังกาอุ้ยแม่บินไปโฉบเจ้า แมงมุมเมื่อกี้นี้นิดนึงนะเพื่อนปั๊บปราบหมุนนะผมว้าวอุ้ยแค่โผล่ปุ๊บก็ตายปั๊บบรืน นี่ใช้ speed แบบโอ้โหขั้นสุดเหลือเกิน นั่นแหละ ตอนนี้ก็บินขึ้น ด่านนี้ท่าทางจะยาวไกลอุ้ยแม่โดนฉก ฟืดฟืดฟืด ว้าวโอ้ย แม่ชนลูกกรงกระเด็น โอ้ speed ไม่ธรรมดานะเนี่ยแม่ต้องบอกว่าพลังเทอร์โบใช้ได้ครับผม โอ้ยอยากจะให้มันบินได้ไกลกว่านี้นะเป็นถึงเจ้าผีดูดเลือดทั้งทีฟราบ เลือดเต็มครับผมเฮ้ยเอ้ยเอ้ยขับบนลูกกรงอุ้ย แถวนี้มันเป็นคุกนรกหรือไงวะเนี่ยเฮ้ย 1,400แล้วเพื่อนได้เงิน ปราบมาพลังลิ่มตอกอกอุ้ยโอ้ยตัวใหญ่เจอระเบิดไป อะไรนักหนา เฮ้ยรีบเข้าครับผมอุ้ย ยังจะมาสกัดอีกเฮ้ย น่าโมโห เดี๋ยวเราก็ ไปเล่นกันที่ใต้ท้องทะเลด่านที่41กันต่อเลยนะเจ้าแดคิวล่า มาออกลุย นี่ใต้ท้องทะเลก็ขับเคลื่อนได้สบายครับผมอุ้ยเมื่อกี้เหมือนจะเจอเจ้าปลายักษ์ ดักทางอยู่โคตรน่ากลัว ว้าวอุ้ยอุ้ยว้าโดนกินฟื้นคืนชีพแล้วจ้า ครั้งนี้ต้องระมัดระวังตัวนิดหนึ่งนะ โอ้โห โอ้โหเอาไประเบิดนะผม แม่ ชนเปลือกหอยกระเด็น เกเต็มอุ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยแล้วจะออกจากที่นี่ยังไง เฮ้ย อุปสรรคใหม่ครับผมแม่วงเวียนอะไรก็ไม่รู้อุ้ยอุ้ยทุ่นระเบิด มาเสกให้เป็นเด็กให้หมด ทั้งเจ้าปูปักเป้าโอ้โหชนแหช่วยชีวิตเจ้าปลาตัวน้อย เป็นไงเหลือตัวจิ๋วนิดเดียว อยากจะเห็นเจ้าแม่รถปลาฉลามร่างเล็กๆบ้างนะแป๊บๆก็ใกล้จะเส้นชัยเฮ้ยเฮ้ย อย่ามาเกาะแกะขวางทางสิเอ้ยบินเฝ้า อุ้ยเอาไปกินอีกหนึ่งลูกครับผม แล้วก็ไป เข้าเรือไปเลยเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเจ้ารถแดคิวล่าตัวนี้ ก็เรียกได้ว่าอัปเกรดมานี่เฟี้ยวสุดๆไปเลยนะถ้าเทียบพลังกับเจ้าตัวอื่น เมกะโลดอนโอ้โหเรียกได้ว่าค่อนข้างจะสูสีกันเลยทีเดียวนะสำหรับในคราวหน้านะครับผมเราก็อาจจะมาเล่นเจ้าตัวนี้เป็นรถที่เราปลดล็อกมาได้จากรางวัลประจำวันชื่ออะไรนะ Beetle หรือตัวนี้ดียังไงก็ฝากทุกคนคอมเมนต์กันด้วยนะว่าอยากดูตัวไหนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการทำตอนหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ